เขาให้มันอยู่ฝั่งนู้นนะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ เห็นแม่พีทำกับข้าวบ้านๆนะคะ มีอะไรคะต้ม
ต้มมะระย่า
มะระอ๋อ
ต้มมะระแล้วก็จะป่นมา
ว่าเราเก็บหลังบ้านป้าดาบ่
อันนี้ไม่รู้มันก็เห็นอยู่ในถังไม่รู้เขามาจากไหน
จะทำจากบ้านแก
มาจาก
ป้าดาจากบ้านแกเนาะ เพราะว่าเห็นหลังบ้านแกมี
อืมค่ะจ้ะ
อืมสงสัยเขาเอามาเนี่ยถ้าไม่มาจากบ้านแกก็มาจากตลาด ใช่ แต่ว่าเรา
แต่ที่แกเก็บมาเราก็ลวกแล้วนะวันนั้นรู้ว่าแกเอามาไว้ตั้งนานแล้ว
เก็บของเราหน้านั้น
แกสะสมไว้ใช่ไหม
อืม
โอ้ย
โอ้ มาละบ้านบ้านมาละบ้านบ้านนะมาละขี้นกใช่ไหมนี่
แต่ไม่ขี้นกนะยาอันนี้มันเป็นมะระพันธุ์ เนี่ยใหญ่มาก แต่
แบตเตอรี่ของลุง
แต่อันเล็กๆเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรที่ตัวนั้นเลย
ลุง อ่าท่านผู้ชมดูนะคะนี่
อันนี้มันจะขี้นกนะย่า
ขี้นกแท้ใช่ไหมอันนี้ขี้นกแท้
ขี้นกแท้แต่อันนี้มันจะมะระใหญ่
มะระยาวใช่ไหมอันนี้โอ้
มะระใหญ่ ความเยอะไม่น่าทาน
อ้าวน้องน้องไม้ไม่เอามาอื่นใส่กันบอกเนี่ยมันผมอำลำ
มันเป็นยังจะได้
นี่อันนี้ก็ป่นปลาทู
เอาน้ำมีน้ำที่เราลวกผักไหม
มันก็กินรอนะคะจานผัดกะเพราจานเบ้อเร่อเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะดูนะคะเอาปุ๊กน้องปุ๊กกับเอสเสือจะมาไหม
รอ แอดคิดปรับไปมัน
<laughs> เที่ยงทำ เที่ยงทำ เออใช่ทุกถอยรถลุงถอยรถขึ้นไปถึงนะ เออไปแล้วใช่ไหมใช่ว่าเขาถอยรถไปเอา <laughs> เจาะไปจะไม่เจาะแล้ว มันของมันต้มมะระ
แล้วนี่
ต้มผักหวานก็ได้
โอ้
มันจะได้หวาน
แต่ได้หวานใช่ไหมต้มหวานไม่ได้
มาได้ไหม
อร่อยแล้ว ต้องชิม เขาจะกินอาหารเขาเอามาที่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวมี
ของขยะ
คนยากบอกว่าผมอะแล้วเราก็ แล้ว เห็นว่าอะไรก็อดใจไม่ได้ อะไรอะไร
มาละมาละ มันก็น่าใจ อะไรนี่แกเป็นปะ
อย่างเลยอย่าง อร่อย สวยใจ
ไม่มันเป็นอย่างเอ้ย เออนี่ก็วันเสาร์แล้วก็ต้องกับวันอาทิตย์ เวลาเกิดวันอาทิตย์สามโมง สามโมงเช้าวันอาทิตย์นะ อันนี้แต่มันต้องก็
รักงู
สามโมง ไอ้ข้างหลังค่ะ จองมัน
เราเต้นเต้นมันจะตามแล้วก็
ไป กินได้ไหมเสือพาไปอะไรจะกินได้ไหม มะละนะ ไม่มะละนะเขาจะกินอะไรนะหมูเด้งนะเรื่องเขานะ ไม่เขาเขาจะกินแบบ ของเขาหมูเด้ง